ขั้นตอนแรกนะครับให้เราผสมซอสสำหรับผัดก่อนนะครับก็จะมีน้ำพริกเผานะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยเนาะ คนให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นก็ลองชิมรสชาติดูเนาะ น้ำมันสำหรับทอดนะครับ เนื้ออกไก่นะครับให้เราหั่นเป็นชิ้นพอประมาณเนาะ นำมาคลุกกับแป้งทอดกรอบอเนกประสงค์บางๆนะครับ นำเนื้อไก่ ลงทอดนะครับ ผมจะทอดให้เหลืองกรอบเลยนะครับ ตอนนี้ไก่เราก็กรอบได้ที่แล้วนะครับตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน น้ำมันหมูนะครับ กระเทียมสับหยาบ ให้เราใช้ไฟอ่อนนะครับ พอกระเทียมเริ่มเหลืองเราก็จะตามด้วยน้ำซอสที่เราผสมไว้นะครับ ใส่ซอสลงไปแล้วให้เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ หอมใหญ่นะครับหลังจากที่เรา ปรุงรสชาติซอสได้ตามที่ต้องการ แล้วก็พริกหวานสามสีนะครับวันนี้เลือกใช้ ผัดสักครู่ให้ผักสลดนะครับ สีสันน่าทานมาก เร่งเป็นไฟกลางได้เลยนะครับหลังจากที่ใส่ผักลงไปแล้ว พอผักเราเริ่มสลดก็ตามด้วยเนื้อไก่ที่ทอดไว้เลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ หลังจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยต้นหอมได้เลย เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ อกไก่ผัดน้ำพริกเผาฝีมือครัวเที่ยวตามใจเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจานครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูอกไก่ผัดน้ำพริกเผาฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับไม่ว่าจะทานกับข้าวหรือกับแกล้มเนี่ยเด็ดไม่แพ้กันทีเดียวเชียวนะครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ